สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมมาทำ challenge เดิม คลิปนี้จะจบเมื่อผมตายนะครับ แล้วใครชวนผมเล่นเกม ผมยังไม่เล่นตอนนี้ thank you ที่ชวน แต่วันนี้ผมจะมาทำ challenge ของผม และจะให้ดีกว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วผมตายตอนพิมพ์ จี จี รอบนี้ผมจะนับแค่การสู้ในดวลนะครับ ก็คือถ้าผมตายตอนดวลใครหนึ่งต่อหนึ่งก็คือคลิปก็จะจบคุยง่ายนะครับ จะมาดูกันว่าผมจะชนะได้กี่ครั้ง อ๋อ และรอบนี้ผมจะใช้ดาบ staff นะครับ ดาบที่มีเลเซอร์ออกมา สอง ด้าน จริงๆ มันภาษาอังกฤษเรียกว่า double bladed lightsaber แต่เอ่อในเกมนี้มันจะเรียกว่าดาบ staff ซึ่งปกติเท่าที่ผมรู้จักดาบ staff มันจะเป็นดาบหอกอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ได้ไม่ได้โอเคเข้าเข้าเกมกันเลยอ่าคนล่ะโดนไหมโอเค มีคนโดนผมแล้ว เออดักดักตูสใช่ดักดักตูส you the goose ห้อง <laughs> วู้อ้าจีจีโอเค ชนะอันแรกแล้วของคนต่อไป โอ้มาอะไร โอ้ดีๆก็มา ตกใจเลย <laughs> มาขอดวลคนนี้แล้วกันคนนี้เพิ่งชนะการดวลผมขอดวลคุณใช้ระยะให้มีประโยชน์ เมื่อกี้คนนี้เขาสลับเองผมจำไม่ได้อ๋อนั่นสลับละวู้จีจีอ่ะคุณมีผ้าคลุมสวยมาสู้กันนะห้องห้องห้องไอ้นี่เซิร์ฟนี้แป๊บนึงผมลืมเช็คเซิร์ฟนี้คิวเยอะไหมก็ก็มีเยอะอยู่นะก็มีเยอะอยู่ทำไมพวกเขาไม่ดวลกันกับผมหน่อยไหนแป๊บนึงใครที่มีสามหมื่นห้าเหรอโทเบเมาเอสอาร์คือใครหาก่อนคุณล่ะคุณดวลกับผมไหมบิลเดอร์นูบร้อยร้อยคิวเหรอโอเคใครจะไปรู้เขาอาจจะเป็น smurf ก็ได้โอเคเขาอาจจะไม่ใช่ smurf ปกติถ้าดวลกันนะถ้าอยากเอาดาบ lightsaber ออกมาแค่คลิกขวาถ้าเป็นเมาส์นะครับหรือถ้าเป็นเอ่ออะไรอะพวกแท็บเล็ตอะไรพวกนี้ mobile มันก็แค่เอ่ออะไรนะมันต้องแค่กดบล็อกป่ะผมไม่มั่นใจเหมือนน้องผมเขาก็เล่นเขาก็กดบล็อกอ๋อคนนั้นไงที่หนึ่ง ทำไมที่หนึ่งคนนั้นคุ้นๆผมไม่ได้สู้เขาไปแล้วใช่ไหมความจำผมไม่ดีผมเป็นหา เอา อยู่ดีมาตีผมเมื่อกี้พวกเราดวลกันแบบแฟร์ๆโยโย่ จอห์นเอ็น ห้อง สตาร์เหมือนกัน ดีเลยมันจะได้สูสี โอ้ วู้ จีจี สวัสดีจ้าเอาผมโดนคุณไปแล้วนี่ ใครชวนผมไปเล่น Build a Bridge ผมไม่เล่น อัดอัดคลิปสำหรับเกมนี้อยู่ เอาไว้คราวหน้านะครับ โอเคโคโชที่สองเหรอโคโชโคโชคนอ๋อโคโชโยมี staff ด้วย โดนกันไหม นกนกกับแมวสู้กัน ห้องห้อง วู้ อ่ะเขาพูดพิมพ์อะไร อ่ะอ่ะ อ่ะคืออะไร อ่ะ วู้ จีจี อ่า <laughs> เขาพูดอาแทนแล้วโอเคเอ่อที่หนึ่งที่หนึ่งอ๋อนี่ไงที่หนึ่ง โยโยโยเอาเฮ้ยผมชวน ชวนคุณหน่อย staff เหมือนกัน <laughs> ผมเลือกเซิร์ฟที่มีคนใช้ staff เยอะจัง อ่า อ่าที่หนึ่งชวนกันหน่อยมา ทำไมสามหมื่นห้าคิวไม่สนใจที่จะดวลแล้ว อ๋อผมคิดว่าเขาน่าจะเล่นสนุกด้วยการโยนดาบเลเซอร์มากกว่า เอาไม่เป็นอะไร ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบดวลอ๋อแต่คิวมีคนดวลผม คุณอาจจะฆ่าผมก็ได้สู้อะไรซูซี่ฮะ อ๋อไม่ใช่ซูซี่ ผมคิดว่าซูซี่จากเกมเบสบอลมาตีผม อ๋อ โอ้ no วู้อ่าจีจีอ้าว อ๋อ มีคนโยนดาบ lightsaber ใส่ หยาบคาย มีใครโดนอีกไหม มีใครโอ้โอ้คนนั้นมันเป็นดาบ ดาบ staff คู่ fourteen is the best ใครคือ fourteen เขาหมายถึงชื่อตัวเองเปล่าดีที่สุด โอเคมีใครไหมที่ ก็มีฮูดเพลย์โอ้ เอ้าโทษทีไม่ได้ตั้งใจตบเจ๊ โอเคคนสุดท้ายที่น่าจะสู้ได้คือฮูดเพลเยอร์สองหมื่นเก้าคือคนไหนหาก่อน เก้าพันคิว นี่คือที่หนึ่งเขาไม่สนใจที่จะดวลโยนดาบเลเซอร์อย่างเดียว อะ ไม่ใช่ นี่ไง good player โอ้ย อ่าดวลกันหน่อยครับ ห้อง คนนี้เขาตบเร็วมาก เอออ้าวผมคิดว่าผมตาย <laughs> จีจี เมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นทำไมเขาตายเร็วจังเลยอ่ะ ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน จี จี โอเค โอ้คนนี้ skin สวย มีกี่ kill สองพันเหรอ อ่า มันไม่ค่อยแฟร์ ลองอีกครั้งนึง ผมขอลอง ลองโดนกับที่หนึ่งอีกครั้ง โอเค ที่หนึ่งตายแล้ว <laughs> โอเค ย้ายเซิร์ฟไปหาคนอื่นที่จะต้องการ ที่อยากโดนกับผมแล้วกัน เออ <coughs> เอ้าผมโทษ ไม่ได้ตั้งใจเหยียบ ไหนมี อ๋อ มีแค่คนเดียวเอง Blue Ghost ไอคนที่ผมเหยียบเมื่อกี้เหรอเอาไม่นะมันบรูซลีโอ้โห คนอยาก โอ้ my god triple float เหรอ ได้มาดวลกันหน่อยจ้า ดวลดวลดวลกันหน่อยจ้า เออ ผมต้องการดวลกับคนดวล เออ เขาไม่พร้อม เขาไม่พร้อมที่จะจะดวลอาจจะเพิ่งซื้อดาบเลเซอร์นั้นมาใหม่ โอเคงั้นก็ดวลคนที่สองของเซิร์ฟแล้วกันอ้าวผมเองดวลคนที่สามของเซิร์ฟแล้วกันอาซัวจริงๆที่หนึ่งที่สองที่สามมันแค่แบบจำนวน kill นะ ไม่ใช่แปลว่าเก่งที่สุดบางครั้งคนที่ kill เยอะกว่าในเกมนี้ไม่ได้แปลว่าเขาจะเก่งสุด ดูผมดิผมหมื่น kill แต่บางครั้งผมก็แพ้คนที่มีแค่พันสองพัน kill เหมือนกัน คนนี้รออยู่ อยู่ไหนเนี่ยอาซัว อ่ะพิมพ์ โอเคนั่นนะ คนคนท้าผมผมก็ก็ดวล <laughs> you challenge him <laughs> มา What Oh my god ทำไมคนนี้เขา บิน <laughs> What เป็นการต่อสู้ที่แปลกมาก จีจี <laughs> กระโดดอย่างเดียวเลยปกติ ผมไม่เคยเจอคนที่แบบกระโดดเยอะขนาดนั้น นี่อ่ามา อาซัว คุณฆ่าเขาผมกำลังจะดวลเขาเลย อยู่ไหนนะอาซัว แล้วหนึ่งคุณฆ่าคนที่ผมต้องการดวลงั้นผมก็ดวลคุณ ดวลดวลดวลคุณทำไมมันกดมันไม่ไปเออกะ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  ทำไมกดกดดวลนะ อ่ะ อาซัวอยู่ไหนเอาอาซัวอ่าอาซัวหายไปแล้ว Wolf That Wolf เหรออ๋อคนนี้ ตัวไหนครับ ขอด้วยไม่ไม่เหรอ อีกแล้วเหรอคุณเหรอไม่คุณกระโดด เอากันแล้ว <laughs> โอ้ โอเคนี่ เขาไม่ค่อยกระโดดละ วู้ จี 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 มาใครเป็นอ่าคนนั้นก็ออกไปแล้วโอเคออกไปหมดแล้วแล้วคนที่หนึ่งเขาก็ไม่อยากดวล งั้นก็ย้ายเซิร์ฟ อีกรอบ คุณอยู่ไหนเลมอน นั้นป่ะเลมอนโอเค เลมอนเป็นทหาร ดวลกันหน่อยครับ thank you ห้อง โอ้เขาใช้คาตานะ ไม่ค่อยได้เห็นคนใช้ skin คาตานะพอแบบได้หมื่น ปกติคนที่หมื่นคิวเขาจะเซิร์ฟหมด โอ้ จี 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 ดวล มาก ดูก่อนเผื่อเขาอาจจะอยากกลับมาดวลอีกรอบไหม อ่ะคุณไม่ใช่เลมอน ไม่ไม่ดวลกันอีกไหมโอเคเขาไม่สนใจเกม เติมใหม่แล้ว Fast Hand Black Shadow Black Shadow อ้าวสวัสดีจ้า Black Shadow มีดาบคู่ด้วย ห้อง ไม่ค่อยได้สู้ไอ้พวก double มานานแล้ว วู้ จี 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 เอ่อ Fast Hand Fast Hand อยู่ไหนมือใหม่มือใหม่โอ้ เกือบไปละ ในนี้คือ Fast Hand นั่นใช่ไหมอ๋อนั่นนะ Dark Saber เออ โอ้ Fast Hand โดนลุมเหรอ อาร์ ไอ พี ตอนแรกคิดว่าแบบสู้ Free for All เมื่อกี้แต่ดูเหมือนเขาจะโดนลุมมากกว่า Fast Hand อยู่ไหนเนี่ย จริงๆคนที่น่าจะฆ่าผมได้พวกคนที่มีสามหมื่นคิวสี่หมื่นคิวอ่ะไม่เคยมีใครต้องการดวลหรอก Fast Hand พวกเจ้าแบบไม่ใช่พวกเจ้าไม่ใช่ Fast Hand Black Shadow ที่ผมสู้เมื่อกี้ อ๋อ Fast Hand skin ที่เป็นแบบดำล้วนใช่ไหม สวัสดีจ้า ดีจ้าเอาเฮ้ย รู้เหรอ ดวลกันไม่ได้เหรอมันจะได้นับถ้าคุณฆ่าผมตายผมจะได้จบคลิปเอาเฮ้ยผมโดนลุม อ๋อผมรู้แล้วทำไมเขาไม่ท้าดวลผมมา พวกลุมเหรอ <laughs> เกือบไป <laughs> ตกลง Fast Hand อยู่ข้างบนมั้งข้างล่างไม่เจอแล้ว ไหนเนี่ย Fast Hand อยู่ไหนตื้อตื้อตื้อ ไปตามผม โอ้ my god แล้วแล้วผมต้องเติม Fast Hand ดวลผม ดวนดวน ดวนหน่อยดวนหน่อยดวน แล้ว โอเค เป็นพันธมิตรกันก็ได้ ครับลุงคนอื่นใช่ไหม อืม แล้วนึง คุณไปไกลๆผมจะดวล Fast Hand ห้อง อ่า Dark Saber วู้ อู้เขาบล็อกผมสวยมาก ใช่ปะ ผมพยายามฟังเสียงแต่หูผมไม่ค่อยดีแต่ผมคิดว่าถ้าเสียงสูงขึ้นกว่าปกติใช่ไหม มันจะแปลว่าเขา perfect block โอ้ no ผมแพ้แล้ว fast hand มือไวจริงๆจริงๆถ้าผมเดินถอยหน่อยผมก็น่าจะรอดอยู่โอเค โอ้ no วู้ โอ้โห อ่า จี จี คุณเก่งจริง <laughs> โอเคผมตายแล้วคลิปจบแล้ว ขอบคุณที่ดูนะครับรอบนี้ผมทำดีกว่ารอบเดิมเยอะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบาย